สวัสดีครับผม วันนี้ร้าน BB and Camping มีปืนอัดแก๊สนะครับ มาแนะนำตัวนี้เป็นของวินกันนะฮะวินกันรหัสรุ่น 708 นะฮะ นี่ตัวกล่องก็เป็นกล่องกระดาษแข็ง นะครับ แบบนี้เลย เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับคู่มือของวินกันนะฮะ เป็นคู่มือการใช้งานทั่วไป นะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวปืน มีกระสุนแถมมาด้วยนิดหน่อยนะครับ มีราง สำหรับติด ไฟฉายเลเซอร์นะครับ ราง แล้วก็ มี speed load มาให้ด้วยหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ออกก่อน ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ มาดูที่ตัวปืน อันนี้เป็นวินกัน เป็นปืนลูโม่อัดแก๊สนะครับ แก๊สก็ใช้แก๊ส CO2 นะฮะสแตนเลสลำกล้อง 2.5 นิ้ว สีเงินเงาสวยมากนะครับ นี่นะฮะตรงนี้มีโลโก้ วินกันด้วยนะครับ ตรงนี้คือคันปลดโม่ ดันไปด้านหน้าอย่างนี้เหมือนสมิธนะครับ แล้วก็ดันโม่มาทางนี้ อันนี้คือปลอก สำหรับ ใส่กระสุนบีบีกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ ก็เหมือนปืนลูกโม่เลยยิงได้ทั้ง double นะครับ แล้วก็ซิงเกิลง้างนกก่อนค่อยยิงนะครับ ตัวศูนย์เป็นแบบศูนย์ยิงเป้านะครับ ศูนย์ปืนยิงเป้าจะเป็นแบบนี้เลย ศูนย์ อย่างนี้เลยนะฮะ ตัวศูนย์ปรับได้ด้วยนะครับ สูงต่ำ ซ้ายขวา นี่นะฮะ ฝั่งขวาก็เป็นแบบนี้ ตรงนี้มี serial ประจำปืนนะครับ ด้านหน้าข้างในเป็นลำกล้องทองเหลืองนะครับ ปลอกท่อในนะครับ บรรจุกระสุนได้6นัด อันนี้คือปลอก สำหรับบรรจุกระสุน บีบีกันนะครับกระสุนบีบีกันเป็นแบบนี้มัดเม็ดพลาสติกทรงกลม6 มม.นะครับนี่ ก็เอามาใส่ตรงนี้ อย่างนี้เลยนะครับปลอกหนึ่งใส่ได้1ลูกนะครับ วิธีการใช้งานนะฮะ เราต้องใส่กระสุน บีบีกันในปลอก ก่อนนะครับ โอเค การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ เล่นง่าย ตัวนี้ สำหรับคนชอบแบบคลาสสิกนะครับ วิธีเติมแก๊สหรือบรรจุแก๊สนะครับตรงด้ามจะมี เลื่อนออกมาได้นะครับนี่ แล้วก็ ใส่แก๊สหลอดนะครับแก๊สหลอดจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ CO2 แก๊สหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปิดแบบนี้นะฮะ เวลาใช้งานก็ ให้ฉีดซิลิโคน ซะหน่อยนะครับตรงวาล์วนี่นะครับตรงวาล์วด้านใน ฉีดซิลิโคนซะหน่อยอันนี้ซิลิโคนรักษาปืนนะครับปืนแก๊ส ปืนอัดแก๊สใช้ซิลิโคนเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ โซแนกเด็ดขาดนะครับก็ใส่ไปอย่างนี้เลย มันจะมี ตัวขันนะครับเราก็คลายออกนิดนึง นี่ใส่เข้าไปได้แล้วก็ บิดนะครับคอยฟังเสียงนะครับ นี่มันจะได้ยินเสียงฟึด นี่ก็คือ เจาะวาล์วมันเจาะ รูแก๊สแล้วแล้วก็ปิด แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือพร้อมยิงนะครับ การใช้งานก็ง่าย วิธีบรรจุกระสุนก็แบบปืนลูกโม่เลย เราจะใส่ไปทีละนัดอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือเราจะ เอาใส่ speed load ที่เขาให้มาก็ได้ อย่างนี้นะฮะ ยิงกันนี่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงแรงโคตรเลยนะครับ แรงมากๆนะฮะ แรงกว่าปืนยาวผมอีกปืนยาวบีบีกันนะครับ วิธีใส่ speed load ก็ อย่างนี้เลยแล้วก็ เอาออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดโม่เข้าไป นี่คือปืนพร้อมยิงเลยยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลนะครับ เดี๋ยวผมยิง วัดความเร็วให้ดูนะฮะ301 1187 เอ้ย416นะครับ500ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ โอ้โห600กว่า502ปาด แรงมากนะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็ ประมาณ500บวกนิดๆนะครับ ถือว่าสุดยอด นะครับสำหรับลูกโม่แรงมาตั้งแต่เกิด <laughs> ไม่ต้องไปแต่งไปเสริมอะไร มากนะครับ ลูกโม่วินกันขึ้นชื่อเรื่องความแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไป test ยิงลองยิงขวดดูครับ เดี๋ยวมาลอง test ยิงขวดนะครับ ขวดเบียร์นะครับลองดูนะครับ ไปดูใกล้ๆครับ โอ้โหความรุนแรง ขวดแตกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับผมยิงทดสอบอีกสักขวด <laughs> นะครับมันมาก ไม่เหลือนะครับ โอ้รุนแรง ครับผมสำหรับเจ้าวินกันกระบอกนี้ความรุนแรงก็ตามนั้นเลยนะครับแรงมากเอาไว้ซ้อมเล่น ซ้อมมือเล่นนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ ทักข้อความเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ เพจ BB and Camping อุบลราชธานีนะครับ หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ 0886504705 นะครับ เอาเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ที่ร้านก็จะ มีปืนสั้นอัดแก๊สเข้ามาอีก 3-4 รุ่นนะฮะ ก็จะมารีวิวให้ชมกัน อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แก๊สหลอด ยิงได้แก๊สหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ครั้งหนึ่งก็ ยิงได้เป็น100 นัดเลยครับ100 กว่านัดนะฮะ ประมาณ150แต่เฉลี่ยก็100 กว่า100 นิดๆอย่างนี้นะครับ โอเคเลยนะครับยิงได้ถือว่ายิงได้เยอะนะฮะ ก็ สำหรับคนที่ชอบลูกโม่นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลย วินกัน นะฮะ แรงมาก โอเคครับ